บริเวณแห่งนี้นะคะ ที่นี่ก็คือตลาดเก้าห้อง หรือตลาดร้อยปี ในอำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ คุณครูจะมาทำอะไรที่นี่ เพื่อนๆคะ ติดตามมาเลยค่ะ ในบริเวณตลาดเก้าห้องร้อยปีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาที่นี่แล้วนะคะ ตลาดเก้าห้อง ตลาดเก้าห้อง บางปลาม้านะคะ
ไม่ค่อยร้อนนะ
อืม เป้าหมายของเราก็คือเราจะไปที่บ้านศิลปะของอาจารย์วิสิตนะคะ จะลองไปชมกิจกรรมสวยๆ ภาพวาดสวยๆ แล้วก็มีกาแฟทานด้วย อาคารที่แสดงภาพวาด
ค่ะ
ก็จะอยู่เชื่อมกับที่ตั้งอีกจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปยังจุดด้านหน้านะคะ ที่ตั้งของตลาดเก้าห้องก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนค่ะ เป็นบรรยากาศที่น่าชมมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ ตลาดเก้าห้องค่ะ บริเวณที่คุณครูยืนอยู่นี่ก็จะเป็นบริเวณโซนนี้นะคะ ซึ่งคุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นบ้านเขาเรียกอะไรนะคะ วิสิตอาร์ตสตูดิโอนะคะ ก็เป็นอาจารย์ <laughs> อาจารย์สอนศิลปะที่วิทยาลัยช่างศิลป์ในเมืองสุพรรณบุรีค่ะ คุณครูก็เคยมาสัมผัสร่วม อ้าว
ไปครับทำ
นี่อาจารย์เรา อาจารย์เราสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ
อ่าพูดอะไรหน่อยสิ ลูกศิษย์มาหา
โอ้ยดีใจมาก
เราก็มาที่ <laughs> ร้านอาจารย์นะคะ ก็คือวิสิตสตูดิโอนะคะ แถวแถวตลาดเก้าห้องนะคะ บางปลาม้า ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้กันแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็มาสนับสนุนแล้วก็มาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ มีร้านกาแฟอาจารย์ชงกาแฟให้ทานเอา
ในเฟซ
อืม
นั่นแหละเขาก็เอาแบบว่าเหมือนศิลปะไป ไปรวมกับศาลพระภูมินั่นแหละก็ร้านใหญ่โตเลย
มาดูการทำกาแฟไหมฮะ
อ่า อืม อืม ชอบอ่ะ ชอบบรรยากาศแบบเนี้ย พอดี
ประเดิมประเดิม
มาประเดิมนี่ อืม สีเขียวเหมือนฟ้าเขาเลยเหมือนฟ้าเขาเลย
อันเนี้ยเหมือน เหมือนเอามาฝากขายแล้วก็แต่งร้านไปด้วยในตัว
อ่ะ อ่ะเออเออพี่ต้นรับ พี่ต้นรับอืม
อายกอุ้ยฝุ่น
อ่ะ
ขอปัดนิดนึงอืม
อ่าหันหน้าหน่อย นี่
อ่า
อาจารย์ อาจารย์มานี่
อ่าพอพอ
อาจารย์มาค่ะ นี่
กลางคืนคั่วกันที่บ้านค่ะคุ้ง
อ๋อ
กินกาแฟเต็มบ้านเลยค่ะ
อืมนี่มีแบรนด์ตัวเองด้วยของอาจารย์
เนี่ย แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เดี๋ยวชง
อ่า
อันนี้ชื่อกาแฟเสือสุพรรณฮะ
<laughs> สุพรรณ
ที่ที่ชื่อว่าเสือสุพรรณเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าอันเนี้ยมีหอดูโจร
ค่ะ อ๋อ
ที่นี่มีหอดูโจรเพราะฉะนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเสืออยู่แล้วก็เลยเอาชื่อนี้มาเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออเออ โอเคเสือสุพรรณนะ
อะไร อ่า
แถวเก้าห้อง มานั่งคุย
อ่า
เขาก็จะนั่งกับเราสักพักนึง
เออ ส่วนใหญ่นี่เป็นพวกฝูง หรือจร
มีทั้งหมดค่ะ
มีทั้งหมดเลยใช่ไหม
เพื่อนก็มี
อืม
จอนก็มีค่ะ
แล้วอาจารย์ไม่เปิดสอนที่บ้านบ้างอะ
เดี๋ยวสักพักน่าจะมีฮะพี่
อืม
ตอนนี้เอาไอ้นี่ให้ลงตัวกัน
อ่า
กาแฟ
อืม เอากาแฟให้ลงตัว มาตีแล้วใช่ไหมมาตีผอเลยใช่ไหม <laughs> ตีขนมหวาน
หนูตั้งแต่เปิดกาแฟหนูขายไม่ได้เลย
<laughs>
วันนั้นขายได้ยี่สิบบาท
โอ้โห
ขายถ้วยละยี่สิบไง
ใช่แล้วลงทุนเท่าไหร่
กับลงทุนไม่แพงหรอกค่ะ
เออ
น้ำแข็งใสก็ลงทุนวันละสามสองสามร้อย
อ๋อ แต่ขายได้ยี่สิบนี่กำไรนะ <laughs> กำไรยี่สิบลูกชายพอบอกว่าอยากจะมาหาอาจารย์พิจิตรนี่ โอ้โห จัดจัดเลย
หล่อนะเนี่ย
อืมของเรานะคะเออทำอะไรก็ต้องมีศิลปะ
ใช่
เออแค่บดกาแฟก็ดูสิ ดูบุคลิก
พระของเจ้าอยู่นั่นนะ
<laughs>
จากอะ
เจอกันบ่อยไหมคะ ประจักษ์
ประจักษ์ใช่ไหมฮะไม่ไม่ค่อยได้เจอ
ค่ะ
ตอนนี้ประจักษ์เขาไปทำพวกศาลพระภูมิ
นะ ใช่
อ๋อ
ทำสวย
ก็มีประมาณสักผนัง
ไม่ไม่ไม่เยอะมาก น่าจะรวมแล้วน่าจะตาลอะไรนะ
ค่ะ
ไม่มีเลยนะเพียว
อืม
ๆเนี่ยเสียงดีไหมวันนี้ดีนะมันกังวาน
นี่นะคะ คุณครูก็ได้มาอยู่ตรงตลาดอะไรคะ
เก้าห้อง
เก้า
เก้าห้องค่ะ ซึ่งท่านนี้ท่านนี้เป็นอาจารย์ของคุณครูเองนะคะ <laughs> ท่านสอนศิลปะครูมาค่ะ ตอนนี้ท่านก็ประจำอยู่ที่วิทยาลัยหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
วิทยาลัยช่างศิลป์
วิทยาลัยช่างศิลป์สุพรรณบุรีนะคะ อาจารย์พิจิตรเป็นอาจารย์คนแรกของเราที่สอนศิลปะนะคะ ตอนนี้ท่านมาเปิด
อา
อ่ะแล้วนี่ก็ลูกชายก็เป็นลูกศิษย์นะคะ ท่านตอนนี้มาเปิดสตูดิโอที่
ที่เก้าห้อง
เอ่อที่เก้าห้องชื่ออะไรนะคะ
วิสิตอาร์ตสตูดิโอฮะ แต่ว่ามีมีร้านกาแฟด้วย
มีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง
โอเอซิสสโลบาร์
ค่ะ มาสนับสนุนได้นะคะ ส่วนท่านผอนี่ก็มีขนมเป็นส่วนนะ
ขนมหวาน
ขนมหวานด้วยนะคะ
หวานเย็นหวานเย็น
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ว่างๆก็มาเที่ยวกันได้นะคะ
แต่ตอนนี้เกษียณแล้วนะคะ ตอนนี้เกษียณแล้ว
เกษียณก็ยังเป็นอาจารย์เราอยู่ ค่ะขอบคุณมากๆเลยอาจารย์
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเช่นกันค่ะขอบพระคุณค่ะไม่ทันนะ
เอา
น่ารักอะ
อืม
แต้มบุญอะไรนะ
บุญเติม
บุญเติมอ่ะชื่ออะไรน้องแขก
แต้มบุญ
เติมบุญ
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 ค่ะ โอเค ต้องสั่นๆนะใช่ไหมโอเค ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมาปิดคลิปกันที่นี่นะคะซีสุพรรณบุรีค่ะ ซึ่งเป็นทางผ่านที่เราจะกลับบ้านกันนะคะ ก็เลยแวะมาทานอาของหวานเย็นๆ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำวันนี้ดื่มแต่เครื่องดื่มอร่อยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆโทสอร่อยๆที่ซีสุพรรณบุรีนะคะ อร่อยมาก
ไอศกรีม
อันนั้นอะไร
ไอศกรีมกล้วย
มะม่วง
มะม่วง
น้ำดอกไม้
เนี่ยเหรอที่หนูบอก
ใช่ มะม่วงน้ำดอกไม้จ้า
มาทานด้วยกัน
มันเหมือนกล้วย
เราบอกไม่ไม่ถูกว่าเราไปร้านไหนบ้าง เริ่มแรกก็ไปติ่มซำโกกีในเมืองสุพรรณแล้วก็เลยไปที่ตลาดเก้าห้อง บางปะมา ไปทานกาแฟแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนอาจารย์นะคะ แล้วตอนนี้เรากลับมา เราก็มาอยู่ที่นี่ค่ะ ซีสุพรรณบุรีกับ หวานเย็น <laughs> ชีวิตชีวิตน่าอิจฉา